สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมมาอยู่ที่ตรง ถนนท่าบรรทุกนะครับ เส้นทางที่จะ ออกไป ออกไป เที่ยวหาดแสงจันทร์นะครับ เส้นที่เชื่อมต่อระหว่างสุขุมวิท จะลงมาหาดแสงจันทร์นะครับ เขาเรียกว่าถนนท่าบรรทุกนะครับ ก็ใน ในจุดตรงนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะเดี๋ยวผมพามาอัปเดตสถานที่ที่เขาเขากำลังก่อสร้างนะครับ สะพานที่จะ ลงมาสู่ จุดท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับที่อยู่ในเขตของอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ ก็จะเป็น ทางเดินชมธรรมชาติป่าชายเลนนะครับ ที่อยู่ในฝั่งของ เจดีย์กลางน้ำ ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะฮะของจังหวัดระยองนะครับ ที่เห็นตรงนี้นะครับสะพานตรงนี้เขากำลังสร้างอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทาง ทาง ทางเข้าไป ยังฝั่งเจดีย์กลางน้ำนะครับคือตอนนี้นะ กำลังสร้างอยู่นะครับกำลังสร้างแต่ตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ จุดที่เขาก็จะเป็นสะพานให้เราเดินเล่นนะครับเดินชมบรรยากาศนะครับ เนี่ยนะครับที่เห็นยาวๆนี่นะครับ ตรงนี้เป็นแม่น้ำระยองนะครับ เป็นแม่น้ำสายหลัก ที่อยู่ในเขตของตัวเมืองระยองนะครับ จะเป็น จุดที่คนเขานิยมมาหาปลากันด้วยนะครับ นู่นนะครับที่เป็นชาวบ้านอยู่แถบๆนี้นะครับ นู่นนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งของเจดีย์กลางน้ำนะครับ นี่นะครับในจุดตรงนี้ก็กำลังสร้างอยู่นะครับ คิดว่าอีกไม่นานนะคงจะเสร็จนะครับ